รักไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
งุ้ยเขิน พีทกันตพร คลั่งรักแก้มบุ๋ม เธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกสวยน้อยลง ทำเอาคนโสดตายเรียบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันสุดนะคะ ที่เพิ่งประกาศข่าวดีไปหมาดๆ นั่นก็คือคู่ของแก้มบุ๋มปรียาดา และก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพร ทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังนะคะหลังจากคบหากันมานานมากกว่า สี่ ปี ในที่สุดฝ่ายชายนะคะ ก็ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกนะคะ ซึ่งแฟนหนุ่มพีทกันตพร หนุ่มสุดอบอุ่นที่แฟนๆนะคะ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ควรมีคนเดียวในโลก จนได้ฉายาพ่อหนุ่มไมโครเวฟผู้ชายที่อบอุ่น จากเมื่อก่อนที่พี่พีทนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ ทำงานกลับบ้านไม่คิดจะสร้างครอบครัวไม่อยากมีลูก แต่พอมีแก้มบุ๋มเข้ามานะคะ จากคนเย็นชาก็กลายเป็นคนมุ้งมิ้ง รู้จักแบ่งเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาใจแฟนสาวเก่งมากๆ เรียกว่าเป็นคู่รักแห่งปีที่มีแฟนด้อมแก้มพีทจำนวนมากที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขา ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักปนอบอุ่นชวนให้ยิ้มตาม ออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดค่ะล่าสุดนะคะ ก็ทำเอาด้อมแก้มพีทนะคะ ได้ฟินอีกแล้วเมื่อแฟนหนุ่มพีทกันตพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์โหมดคลั่งรักหวานเวอร์ทำเอาคนโสดตายเรียบ โดยได้ออกมาโพสต์ภาพอวดโทรศัพท์ Samsung Galaxy Z Fold ห้า Thom Browne Edition นะคะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า เรามันก็ชอบ limited ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ถ้าจะสวยขนาดนี้ หลังจากโพสต์นี้นะคะ เผยแพร่ออกไป ด้านแฟนสาวแก้มบุ๋มนะคะ ก็เข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆ และด้านแฟนหนุ่มนะคะ ก็เข้ามา reply ตอบกลับว่า เธอทำให้ผู้หญิงบนโลกใบนี้สวยน้อยลง แหมแหมแหมพบคู่คลั่งรักอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีแฟนด้อมแก้มพีทนะคะ เข้ามากดหัวใจแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่นะคะ อาทิเช่น เขินแทนเลยค่ะ งุ้ยหวานมาก หวานไม่ไหวหลงไปอีก อืม หวานไม่ไหวกรี๊ด พ่อคลั่งรัก number one FC ของน้องๆ อย่างพี่ก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว หวานเจี๊ยบเลยค่ะ กรี๊ด limited ตัวพ่อทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยไม่ใช่หล่อแบบเตะตา แต่ว่าหล่อแบบอบอุ่นละมุนละไม limited พี่พีทลุคเจ้าชายมาก น่ารักที่สุด ก็เรียกว่าหวานไม่มีแผ่วนะคะ พวกเขาเนี่ยช่างมีกันและกันจริงๆ เป็นคู่รักที่มีรสเปรี้ยวหวานปนฮาจนด้อมแก้มพีทนะคะ จะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เป็นความรักที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ เป็นความแตกต่างที่ลงตัว คงเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคู่ของพี่พีทแล้วก็กบค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ